สวัสดีครับคุณแมว
As the crow flies.
สวัสดีครับ
วันนี้คุณจะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้ฮีโร่ชื่อว่าอะไรนะครับ
ตัวนี้ชื่อว่า Fayde นะครับ
อ๋อครับผมครับตอนนี้ผมพอดีเมื่อกี้ <laughs> เกิดปัญหานะครับก็เลยเข้ามาอัดไม่ได้เข้ามาอัดได้แค่ตอนนี้ครับผม อุ้ย
ครับผม
ผมทำอะไรลงไปเนาะ พอดี ก็ยังไงก็ นะก็ <coughs> มาแนะนำตัวกันก่อนครับ ก็ ตัวฝ่ายฮีโร่ไม่ใช่แนะนำตัวผมนะครับแนะนำตัวฮีโร่ฝั่งเขาและฝั่งเราครับผม ฮีโร่ฝั่งเขาก็มีเท่านี้ครับมังกี้คิง แล้วก็ ฟินบริดจ์วูดครับผมแล้วก็กันเบดครับแล้วก็ไอตัวยกต้นไม้เนี่ย <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกครับแล้วก็ไนฮาว แล้วก็ ทีมฝั่งเรานี่เฮลโบนนี่จะมีเกเซียสครับผมแล้วก็มีเอเบอร์วอนวาเดนครับผม มีวอลบีดมี เฟดดี้ครับมีสเกล การจัดเลนนะครับทีมฝั่งบนของเฮลโบนเนี่ยให้เลนบนนี้น่าจะมีวาเดนอยู่เลนบน
As the crow flies.
แล้วก็มีสเกลอยู่ เลนบน เลนล่างนี่เฟดดี้เจอ ไน ฮาวนะครับผมแล้วก็
I can cut through anything. I'm going.
เกเซียสกับ ใครเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยผมไม่เห็นเลยอ๋ออยู่บ้านคนหนึ่งครับวอลบีด นี่คุณเป็นไงบ้างเกมเนี่ยคุณคิดว่ายังไงบ้าง
Let's do it. Gotcha.
บาย มั้ง
อะไรนะไม่ได้ยินอ่ะได้ยินไม่ชัดอ่ะ
I'm going.
น่าจะไหวนะ
โอเคครับ
ดูจากฮีโร่
ก็ดูการไลฟ์คลิปดูการเล่นของเขา
I'm going. Sure. I'll stuff you full of straw. Gotcha.
ก็เขาก็พยายามเก็บ creep อ่ะเก็บ creep ให้ได้ทุกตัวโอ้ยมีการต่อในฮาวด้วย
I'll stuff you full of straw.
ไหวไหมครับเจอในฮาวนี่คุณกะว่าคุณจะ first blood มันได้หรือไม่เอ้ยคุณจะ first blood มันได้ไหมหรือว่าไงครับ
Let's do it.
น่าจะได้นะครับ
อะไรนะครับ อ๋อน่าจะได้
I'm going.
คุณพยายามเก็บ creep ให้ได้ทุกตัวแหละครับตอนนี้หรือผมเห็นคุณสนใจในฮาวมากกว่า
Sure. <laughs>
อุ้ย
As the crow flies.
กา damage ไม่ถึง
นี่ทีเดียวเอง
You won't even see it
โจมตี
ไม่ได้ไปนะครับผมอีกทีเดียวเท่านั้นเอ้า
coming.
ส เกลไป first มังกี้คิงครับเลนบนครับผม
Let's do it.
แหมส่วนเฟดดี้ของคุณแมวเมื่อ กี้ก็ผิด
Hope you're not afraid of your own
จังหวะไปครับ
โจมตี
กะผิดนิดเดียวครับ
shadow.
I'm going.
ศัตรูหายไป
ก็ถือว่าดู gold per minute
I can cut through anything.
240 กว่าบาทต่อนาทีนะครับผม
I hope you're not afraid of your own shadow.
ระวัง
As the crow flies.
ก็เราไปดู ว่าเขาจะบวกกันละ
Sure.
ไปทันไหมครับคุณแมว คุณ คิดว่า
Let's do it.
เอาสบาย
<laughs>
โอ้ยลาสเกลไป
Gotcha.
มังกี้ครับมังกี้
I'm going.
เอาไงเอ่ยเอาไงเอ่ย บอกสเกลด้วยระวังนะโดนมันสแมัชดาวไว้แล้วน่ะ
Let's do it. As the crow flies.
มีคนตามมาข้างหลังอะได้ไปแล้วในฮาวได้วาเดนไปแล้ว
I'm going.
คุณดื้อนะครับคุณแมวผมว่า
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
โอ้ยสเกลเอาคืน
I'm going.
<laughs> ลาดคืน
สุดๆอะ
As the crow flies.
ลาดชัดๆครับจังหวะเมื่อกี้เอาดูกันไปครับ
ขี้เกียจไล่แล้วครับไม่ไหว
Sure.
กลับเลนดีกว่าไหมผมว่าคุณกลับเลนดีกว่านะ
Let's do it.
เอออุ้ยโดนอะไรเนี่ย
ทำไมเนี่ย
เฮ้ย มาไงอ่ะ
I'm going.
แหม ว่าเกเซียสโดนแล้วแหละ
As the crow flies.
นั่นไง
Let's do it.
เอาละมีมันยังดื้อนะครับผมว่า
Sure.
เขาเล่นกันดื้อๆมึนๆอ่ะ
I'll stuff you full of straw.
ไล่กันดื้อๆเลย มีการสั่งให้โจมตีแล้ว เอาวอร์บิดอะไรของเขาเนี่ยวอร์บิด เพื่อนบอกให้โจมตี
I'll stuff you full of straw.
คุณไม่มี skill หยุดกันแต่มีผมตัวเดียว ทำอะไรไม่ได้เลย
Let's do it.
นั่นไง กลางครับเขามาอะไรเนี่ยฟิน
Sure.
โจมตี
คุณไปเก็บเวลดีกว่าไหมเนี่ยมันจะได้แล้วเวล6เนี่ย
ศัตรูหายไป
นี่ก็ผ่านไปจะ4 นาทีแล้วครับ
กลางสองด้วยแหละ
กลาง2ด้วยแย่เลยครับผม
มาทำอะไร กันเยอะแยะเนี่ย
Let's do it.
แย่งกันครับผม
You won't even see it coming.
ไงคุณว่าเกมนี้เป็นไงหวานไหม
I'm going.
เรามาดู ปิงกันนะครับผม
I hope you're not afraid of your own shadow.
นี่ภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย
อะไรนะเมื่อกี้มันกระตุก
เอาภาษาไทย เปล่าครับผม ก็ปิงอยู่ที่71นะครับ
Sure.
โอ้คุณให้ได้คลิปทุกตัวดิแหม
I'm going.
เอาโดนละโดนละตายสเกลตายครับ
As the crow flies.
มาแล้วครับมาแล้วครับใน56แล้วนะ
Gotcha. Die.
ได้ไปครับสำหรับคุณ10เอ้ยคุณแมวครับออบิทัล
Sure.
I'm going.
ยังจะตามกันอยู่นะครับ
Sure.
อุ้ย
I can cut through anything.
จะอุ้ยโดนด้วย โดนได้ยังไงอุ้ย ฟิ
Let's do it.
นครับฟินยิงมึนๆเลยครับผม
I'm going.
โจมตี
โอ้ฟินกะยิงและซูมครับ
ไม่เอานะ
มันจะซูมไหมมันจะซูมไหมมันไม่ซูมมันไม่เห็นครับ วาเดนรับเคราะห์แทนคุณวาเดนรับเคราะห์
I'm going.
วอเล่นเหยื่อลม
โจมตี
วาเดนรับเคราะห์
ไปแล้ว
เอ้ยล่วงครับ <laughs> สะใจครับผมสะใจ
Let's do it.
ตอนนี้ก็ เกมก็ ออกมารูปแบบอะไรวะเนี่ยแบบ พูดได้ไงว่ายังคิวกันได้ยังไล่กันได้อยู่ครับจังหวะนี้
Sure.
คุณทำไมเลือกออกไอเทมเป็น power supply ล่ะครับ
Let's do it. If you're not afraid of your own shadow.
อะไรเนี่ยคลิป professional หน่อยดิครับ
ขอโทษครับ
As the crow flies.
คุณพูดอะไรอ่ะผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
I'm going.
มันไม่ค่อยดังหรือเปล่า
มันดังมันดังแต่มันเหมือนแบบว่า
As the crow flies.
นายกดไมค์ให้มันสุดก่อนเดี๋ยวเราค่อยพูดเนี่ย
ระวัง
Let's do it.
ได้ครับ
มันมีแบบกระตุกกึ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 กด้วยนะแต่ก็ช่างมันเถอะ
Sure.
ผมคุยคนเดียวเองก็ได้
ของผมก็กระตุก
I'm going.
อ๋อ ครับผม
Sure.
เอาละเอาไงเอาไงครับ
ระวัง
ทะลุป่าไปเลยอ่ะ
โจมตี
I can cut through anything.
อุ้ยโดนสองครับจังหวะนี้ตายสองครับ สำหรับ
You're not afraid of your own shadow.
Fayde ได้ไปตัวหนึ่งครับเกเซียได้ไปตัวหนึ่ง <laughs> แบ่งๆกันครับผม
I'm going.
คีป อ่ะแย่งกันไป ผมว่าเกมฮอนนี้เป็นเกมที่
ระวัง โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Sure.
มันต้องแข่งขันกันนะครับแบบว่าทั้งแข่งขันกับ ตัวเราและแข่งขันกับเพื่อนในทีม
ระวัง
I'm going.
แข่งขันกับทีมอื่นกับเพื่อนในทีมเนี่ยผมว่ามัน เป็นอะไรที่แบบว่า
As the crow flies.
ทำไมอ่ะ กูต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยแบบกูต้องมาแย่งคีปกันอีกทั้งที่กูก็อยู่ทีมเดียวกัน
Going.
มันยังไงฮะ เกมเนี้ย
Sure.
One of your structures is under attack.
มัน ทรหดยังไงไม่รู้มันต้องอดทนอ่ะมันต้อง
Let's do it. I'm going.
เอาละครับวอลบิดรอดนะครับผมจากฉากเมื่อกี้ที่เราเห็นไป อุ้ยถือว่าแรงนะสเกลช็อตเมื่อกี้
I'll stuff you full of straw.
สเกลมันมึนนะครับผมว่า หน้ามึนมาก
มันรีบเกินครับ
I'm going.
ตามไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยไหนฮาวไหนฮาว นี่
As the crow flies.
หนีได้ด้วยโดนด้วยโอ้โห
I'm going.
แต่เราไม่ได้ไปครับแค่โดนเฉยๆเอ้า
Sure.
สเกลวินวอล์กทันครับเมื่อกี้ แล้วมีทาง
As the crow flies.
วาเดนมาช่วยด้วยนะอุ้ยนกวาเดนตบ สาบานนั่นตบเหรอ
Let's do it.
<laughs> ผมว่าถีบมากกว่านะ
I'm going.
อุ้ยกะผิดไป
As the crow flies.
เป็นไงคุณ
มั่วใหญ่
ไม่ได้ลาดดิลาดดิโอ้โห
Sure.
ลุ้นอะเก็บไปเลย
มั่วใหญ่แล้วเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
I'm going.
คุณจะเก็บตังค์ไปทำอะไรอ่ะ1,400อ่ะ
ไม่รู้จะออกอะไรครับ
Let's do it. As the crow flies.
สเต็ป Fayde มันต้องหลอยๆหน่อยดิคุณ
I can cut through anything.
เฮ้ยมาสองนะ
I'm going.
เฮ้ยเกือบโดนวาเดนลัด
What a mess!
นิดนึงนิดนึง
ถ้าใช้ท่าแรกอะโดนแน่ครับผมว่าโดนลัดแน่
Let's do it.
มี การเก็บรูนเก็บอะไรเนี่ยนะครับผม
As the crow flies.
ประทังชีวิตครับเกมนี้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Sure.
ป้อมบนฝั่งเฮ ลบอลได้ไปครับผม
As the crow flies. Gotcha.
อุ้ยโดนสองครับจังหวะนี้ถือว่าคุ้มครับผม
I can cut through anything.
เฮ้ยเกือบโดนวาเดนล้าครับวาเดนกะล้าครับแต่มันกดเกาะขึ้นมาก่อน
Sure.
เอาเจอครับ ยังไงเนี่ยอุ้ย
Crow flies.
ฮะ
วาย
สเกลอะไรเนี่ย
ออกตัวเด็ก
คุณกดดูของสเกลหน่อยสินี่ทะลึ่งมาก
ออกตัวเด็ก
ไอเนี่ย ทะลึ่ง
โอเวจริงๆ
As the crow flies.
โหมันยังไงอยู่สเกลเล่นแบบนี้มัน
I'm going.
ผมว่ามัน มันตีนอะ
Sure.
ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาไทยยังไง
<laughs>
ฟึบควงแล้วครับผม
Die.
เดินสโลครับตียาวๆครับ อุ้ย
Let's do it.
เอาได้ไหม
จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน
มันกลับบ้านมาแล้วแหละ คุณเล่นอยู่ร้านเกมป่ะครับ
I'm going.
ผมว่าคุณเล่นร้านแน่เลยเนี่ย
เป็นอยู่
Sure.
โอเคครับ
ร้านเกมครับ
ตอนนี้ก็ผมก็เพิ่ง หัดลองแคสเกมดูครับ ผมว่าผม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ก็ชอบนะผมไม่ชอบเล่นผมเล่นไม่เก่ง
Let's do it.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แคสไปงั้นแหละครับผมว่า มีเป็นความสุขของผมส่วนหนึ่ง
One of your structures is under attack.
เดี๋ยวจะ ลองยุแย่เขาหน่อยนะครับ คุณ
ลงดีไหมเนาะ
I'm going.
ดีดีคุณนี่ คุณ ลองเล่นยังไงก็ได้มันจบภายใน15 นาทีสิ
As the crow flies.
ไอเวนี้โดนอีกแล้ว เอากะว่าจะให้โดนสองดัน
Let's do it.
โดนตัวเดียว
Die. You're not afraid of your own shadow.
มันกะระเบิดคุณแล้ว แหมจังหวะนี้หนีหัวสู้หัวสุดเลยครับผม
I'm going.
สตาร์ทมาแล้วแหมจังหวะนี้ โอ้โห นายฮาวครับนายฮาวจังไรมากครับ
You won't even see it coming.
มันไม่กล้าโผล่คุณ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
I'm going.
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
Gotcha.
ลองสะบัดมั่วๆเผื่อจะโดน
<laughs>
Sure.
ไม่ได้มาเอ้า เจอฟินอย่างนี้ก็ซวยเลยครับ
Die.
เอ้ยได้เกือบตายครับแหมจังหวะเมื่อกี้
Wanton delicacy.
เลือดเขาเหลือประมาณ 5นะครับ
I'm going.
โอ้โห นายฮาวมารอแดกนี่หว่า <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไป
มันอะ
Let's do it.
แหมเมื่อกี้นะถ้ามันแบบ มันดันเลือกตีคุณก่อนหรือบิงมาเมื่อกี้ คุณเมื่อกี้มันบิงมาหรือมันตีคุณก่อนนายฮาว
บิงก็
อ๋อมันเลยแบบ
บิงยังโบ๊ะเลย
เกือบตายเลือดคุณเหลือ5เองเมื่อกี้ ครับต่อตอนนี้ก็เกมรู้สึกว่า
I'm going.
จะนำนะครับผมฝั่ง Legion เนี่ยจะได้ไป10 11ส่วนฝั่ง Hellborn ได้ไป21เอาละเกเซียสบอกกูเล่นสายคิวนะเอ้ามีคนมาซ้อนก็ไม่บอก
I'm going. I can cut through anything.
ยิงตายแหกครับเกเซียสสเกลครับสเกลว่าไง
โดน
I'm going.
สเกลเปรี้ยวจริงๆครับ
กลายเป็นได้เอาละให้เป็นสเกลลาส
You won't even see it.
เอาบิงมาเลยเหรอโอ้โห แหมสเกลจะเอาครับ
What a mess.
I'm going.
โอ้โหจังหวะนี้ถือว่า เป็นอะไรสวยงามนะครับ คุณปล่อยเกเซียสตายได้ไงอ่ะแหม
Sure.
เอาคน
คุ้มครองเพื่อนหน่อยสิ
As the crow flies.
สตาร์ทเป็นครูดาว
มาแล้วมาแล้วบิงเลยบิงไปเลยคุณกล้าเปล่า โอ้นายฮาว มา
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Do it.
โอ้โห มัน
กูคนอย่างเงี้ย
จังไรมากครับ ออกเล่นสเกลอย่างนี้ก็
I'm going.
Fayde ไม่ต้องออก Codex แล้วอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวสเกลใครช็อตให้
As the crow flies.
บิงมาแล้วคุณบิงมาแล้ว
Let's do it.
เกิดอะไรขึ้นคุณเมื่อกี้ ล่วงไป
I only had a
<laughs> คุณจะทำอภินิหารอะไรครับเมื่อกี้
กดตันไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
แหม
ที่กดตันเมื่อกี้มันโดนอะไรตีพื้นหรืออะไรแต่ไม่ มันจะหายไป
ใช่มันเหมือนโดน drop skill สักอย่างหนึ่งเอ้าสเกลมึนมาก
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
รีบจบไปเลยคุณ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ครับไอเทมของเขานี้ก็จะมี
Double damage.
ก็เท่าที่รู้กันเนี่ย จริงๆอ่ะผมไม่เคยเล่น Fayde แล้วออก blink นะครับ หรือโพโตคีเนี่ยไม่เคยออกเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ส่วนมากเขาจะออก Codex เพื่อเก็บคนเดียว ดูไอเทมที่เรา
Sure.
เอาคุณทำไมออกโลบ็อกอ่ะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อยากอยู่นานๆครับ
อ๋ออยากยืนนาน ว่าไป
แต่เมื่อกี้ไม่เอา
Flies.
ไอ้คุณออกลูกแก้วสามสีดิหรือที่เขาเรียกกันกระจกอ่ะ
Let's do it.
อะไรหายไป
Going.
One of your structures is under attack.
คุณเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วคุณปล่อยมันไว้ทำไมอ่ะ
Let's do it. Sure.
ไม่รู้สเกลมันเลือกออกคนเด็ก
I'm going.
มันกาลาดไง
Sure.
ออกที่ได้ชนะไวกว่าดีนะ
Gotcha.
มีการ cancel skill ไปนะครับ
Yes, baby.
โอ้เก็บคนเดียวครับผม
Do it.
มีบล็อกมีใช้ไปเลย
I'm going.
เอ้าทำไมอ่ะ
I only had a
มันมีหวานเหรอ
กันเบดมัน skill อยู่
อ๋อ
มัน skill กันเบดอยู่ว่าแล้วเมื่อกี้ก็คุยอันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยโดนปลาใส่ไปหนึ่งทีครับวาเดนบอกกูขอละเฮ้ย เฮ้ยนี่คุณเริ่มตายแล้วเนี่ย
พอตายตัวหนึ่งก็เริ่มตายเรือๆครับ
ให้ตายเถอะ ไอ้สเกลปากเก่งคุณ สเกลบอกว่ากดไปกดไปว่ะเอ้ย อย่าให้เขาเกิดแล้วกันเขาเอายับเลยอะ
As the crow flies.
สเต็ปของผมนะครับคือในเกมจะไม่ค่อยพิมพ์ด่าฝั่งอื่น
อย่าให้มันเกิดเลยครับ
Let's do it.
ออกอายด้วย
เบิ
แหม
กเนเทพเจ้ามาแล้วเนี่ย
As the crow flies. Sure.
อะไรเนี่ย for fun เนี่ย
Let's do it.
ป่าครับ
<laughs>
กดผิดอะไรอะไร
Sure.
แหมนึกว่าจะพิมพ์อะไรฟันมันเลยอะไรเปล่าไม่ใช่ ฟินครับฟินฟิน
Sure.
สเกลนี่ก็ทะลึ่งนะโอ้โหดูสเกลตายผมว่าตาย
I'm going.
ตาย ไม่ตายถีบ นั่นไง
Sure.
As the crow flies.
มันเยอะเอาตัวเวทก่อนดีกว่าไหม
One of your structures is under attack.
I'm going. You won't even see it coming. Die.
โอ้โห
Someone likes to get spanked.
Let's do it.
คุยไปคิวต่อดิ แหม
As the crow flies.
Regeneration อ่ะกดไปเถอะรู้น่ะ
ยังใช้ไม่คุ้มเลย
ไปแล้ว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 เร็ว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 คุณไปร้านเร็ว
Die. Sure.
โอ้ยได้ด้วย
Die. Let's do it.
One of your structures is under attack.
As the crow flies.
บิงจะมาแล้วบิงจะมาแล้ว
Sure.
อุ้ยโดนด้วยมันไม่น่าโดนนะเมื่อกี้
I'm
Hot
โอ้ย
going.
streak.
ได้ ด้วย
Regeneration.
คุณคารัวๆเร็ว เดี๋ยวนี้แล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
You're not afraid of your own shadow.
รอรัดรอรัด
Die. Sure.
ไม่ได้ครับโอ้โหเสียดาย
ว่ายไม่ได้เฉย
น่าเสียดายอุ้ย
Who's your daddy?
นกโฉบ
มีการขอคอนแล้วก็คอนไปเลยครับ
เดี๋ยวนะ ผ่านไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
Let's do it.
คุณแมว คุณแมว
ครับผม
ฝากปิดรายการหน่อยดิ พูดอะไรก็ได้หน่อยเร็ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ก็ ไงก็ฝาก
As the crow flies.
เกี่ยวกับ channel นี้ด้วยนะครับให้คนเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ จะมี วิดีโอใหม่ๆ
I'll stuff you full of straw.
เข้ามาเรื่อยๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับไงก็
I can cut through anything.
คุณแมวเขาพูดไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรโอ้ยโคเด็ก
As the crow flies.
สเกลเกียนครับผม ล่วงไป
Let's do it.
เฮ้ยคุณ ตายน่ะ
What a mess.
<laughs>
I'm going.
ตายกันเป็นแถวครับจังหวะนี้
You won't even see it coming.
<laughs>
I only had a prayer.
อ้าวตายเฉย
ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
The Hellborn.